ททบ ห้า ร่วมกับ บริษัทด็อกเตอร์วาไรตี้จำกัด
สวัสดีครับผู้ชมครับมาติดตามรายการรวยหุ้นนะครับเรามีประเด็นเรื่องของการลงทุนการบริหารจัดการเงินออมที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกันเป็นประจำในทุกวันพุธและวันพฤหัสบดีนะครับเช่นเคยครับรายการของเราพยายามจะนำเสนอนะครับว่าเรื่องของการลงทุนนั้นเป็นเรื่องของทุกคนไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเป็นนักลงทุนมืออาชีพนะครับแม้กระทั่งคนลงทุนนักลงทุนชาที่เป็นประชาชนทั่วไปหรือแม้กระทั่งคุณผู้ชมเองเนี่ยก็สามารถลงทุนได้ในกองทุนรวมนะครับเรากระจายการลงทุนไปยังที่ต่างๆไปยังสินทรัพย์ประเภทต่างๆเพื่อให้เงินของเรานั้นทำงานออกดอกออกผลงอกเงยนะครับเช่นเคยในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในประเด็นนี้ผ่านช่วงจัดทัพลงทุนกันครับ ในวันนี้นะครับเราพูดคุยกันกับดรสมจินต์สอนไพศาลนะครับกรรมการผู้จัดการบลจ.ฐานไทยหรือว่าทีม บี เอ เอ็ม นะครับสวัสดีดรครับ
สวัสดีครับคุณบอย
ในช่วงที่ผ่านมาดรพยายามจะนำเสนอว่าการกระจายการลงทุนนั้นเป็นเรื่องที่จำเป็นเราสามารถนำเงินไปลงทุนยังประเทศต่างๆที่น่าสนใจได้ทั่วโลกดรพยายามพูดถึงภูมิภาคเอเชียว่าน่าสนใจอย่างไรจีนเราเน้นย้ำกันมาแล้วหนึ่งประเทศที่อาจจะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือยักษ์ใหญ่ในเอเชียอย่างญี่ปุ่นนะครับ
อืม ใช่ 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 ใช่ครับอ่าญี่ปุ่นนี่ก็เป็นประเทศเศรษฐกิจใหญ่ทีนี้เวลาที่ผ่านมาทำไมเราเวลาเราพูดเอเชียแล้วญี่ปุ่นถูกยกไว้อย่างทวนกันนิดหนึ่งก็คือว่าในโลกนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราแบ่งเชิงของเอ่อภูมิภาคออกมาเนี่ยนะครับก็มักจะแบ่งเป็น
ครับ อืม ครับ
developed market กับ emerging market
ครับ
นะครับก็คือกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มด้วยกัน
อืม ครับ
ก็คืออเมริกาเหนือ
ครับ
ยุโรป
ครับ
แล้วก็ ญี่ปุ่นนะครับอันนี้ก็เป็นสามส่วนที่เป็น developed market แล้วพอมาดู
ครับ อืม
emerging market เนี่ยก็จะมีเอเชีย
ครับ
นะครับแล้วก็มีลาตินอเมริกามียุโรปตะวันออก
ครับ
นะครับก็เป็นอีกสามกลุ่มอีก
อืม
ส่วนเอเชียนี้เนี่ยเขาก็จะคาฟตัวญี่ปุ่นออกไป
อืม
ก็จะเป็นนอก เอเชียที่นอกเหนือญี่ปุ่นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ได้มีโอกาสมาพูดถึงญี่ปุ่นโดยเฉพาะเจาะจงนิดหนึ่ง
ครับ ครับ อืม
นี้ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าเวลาผมพูดถึงเอเชียว่าทำไมเราถึงชอบเอเชียเนี่ยหลักๆเลยก็มีมุมมองที่ว่าเอเชียกำลังปฏิรูป
ครับ ครับ ใช่
เอเชียกำลังมีโอกาสของการเติบโต
ครับ
นะครับแล้วก็ในแง่ของ valuation เอเชียก็
น่าสนใจ
ดีทีเดียวนะครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งซึ่งได้เอ่ยถึงเสมอๆก็คือว่า ปัจจัยด้านต้นทุนการผลิตที่สำคัญคือน้ำมันเนี่ย
ใช่ครับ
มันลดราคาลงมาซึ่งเอเชียซึ่งเป็น
อืม
net importer ของน้ำมันเนี่ยก็เลยได้ประโยชน์จากตรงนี้เต็มๆและญี่ปุ่นก็ได้รับประโยชน์ทำนองนั้นด้วย
ครับ อืม
ซึ่งวันนี้เนี่ยผมอยากจะให้เห็นภาพใหญ่นิดนึงว่า
ครับ
ทำไมเราถึงคิดว่าญี่ปุ่นก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่น่าสนใจนะครับผมมีสไลด์อยากจะชี้ให้เห็นถึง
อืม
สี่ ปัจจัยหลักๆด้วยกันนะครับ
ครับ
ปัจจัยแรกเนี่ยที่ผมจะเอ่ยถึงก่อนก็คือปัจจัยเรื่องราคาน้ำมันเมื่อกี้พูดแล้วว่าใครก็ตามที่ เป็น net importer ของน้ำมันเนี่ยก็จะได้ประโยชน์ญี่ปุ่นก็เป็นหนึ่งในนั้น
ครับ
ประการที่สองซึ่งเราได้คุยกันเยอะพอสมควรก็คืออเมริกาที่เติบโตขึ้นเนี่ยใครที่เป็นคู่ค้าหลักๆของอเมริกาก็ได้ประโยชน์ด้วยซึ่งญี่ปุ่นก็เป็นหนึ่งในนั้น
ครับ อืม
ทีนี้อีกสามประเด็นที่ผมอยากจะยกขึ้นมาคุยเนี่ยคือตัวข้างบนสุดของสไลด์นี่นะครับที่เขียนว่า
ฮะ ครับ
คิว คิว อี แล้วก็ จี พี ไอ เอฟ เนี่ยครับ คิว คิว อี ก็คือ qualitative และ quantitative easing
อืม
นะครับก็คือเรื่องของการพยายามที่จะทำให้เกิดสภาพคล่องขึ้นในในประเทศญี่ปุ่น
ครับ
แล้วก็ จี พี ไอ เอฟ นี่ก็หมายถึง government pension fund ของเขาซึ่งหรือหรือกบขนั่นเองนะครับอีกปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของมาตรการทางภาษีที่เข้ามาเอื้อซึ่งเดี๋ยวจะมีสไลด์อธิบายเพิ่มเติม
อะฮะ อืม ครับ ได้ครับดีครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ อาร์ โอ อี
อืม
ซึ่งเวลาที่เราไปลงทุนเนี่ยครับเราก็บอกว่าเอ๊ะเราไปลงทุนในธุรกิจลงทุนในบริษัทเราก็อยากได้บริษัทที่ดีๆมีการเติบโตดี
ครับ
นะครับแล้วก็มีความสามารถในการทำกำไรจากต้นทุนซึ่งก็คือ Return on Equity หรือ อาร์ โอ อี นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องที่พิเศษเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าเวลาเราพูดถึงนโยบายของท่านนายกอาเบะเนี่ยนะครับเราก็มักจะพูดถึงว่าเขามีนโยบายทางการเงินเขามีนโยบายทางการคลังแล้วก็เขาอยากจะปฏิรูประบบเศรษฐกิจอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งซึ่งมีความเป็นรูปธรรมสูงขึ้นซึ่งเดี๋ยวผมจะได้มีโอกาสคุยให้ฟังต่อไป
อะฮะ ครับ อืม ครับ อะฮะ ครับ อืม
นี่ประการแรกเนี่ย เดี๋ยวพูดว่าไอ้ตัวนโยบายที่เขาขับเคลื่อนมาเนี่ยส่วนหนึ่งเขาบอกว่าเขาอยากให้ญี่ปุ่นกลับมาเติบโตเร็วขึ้น
ครับผม
แล้วการที่เราจะวัดการเติบโตเนี่ยในอีกมุมหนึ่งก็ วัดสิ่งที่ตรงข้ามก็คือเรื่องของเงินเฟ้อ
ใช่ครับ
ว่า ญี่ปุ่นเองอยากเห็นว่าถ้าเศรษฐกิจมันเติบโตเนี่ยอัตราเงินเฟ้อน่าจะขึ้นไปถึงระดับสัก สองเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับแล้วก็ ความผลักดันตรงนั้นเนี่ยมันก็จะมีนโยบายทางการเงินซึ่งผมจะมีสไลด์อันหนึ่งให้ดูนะครับว่า
ครับ
ตอนที่ทาง ญี่ปุ่นเนี่ยเขาประกาศใช้มาตรการ คิว อี ซึ่ง
ครับ
ครั้งแรกเนี่ยก็คือเมื่อ เมษายนปี สองพันสิบสาม นะครับ
อะฮะ
ตอนนั้นเนี่ยตัวค่าเยนเนี่ยก็อ่อนค่าลงนะครับจากไม่ถึง เก้าสิบ เยนเนี่ย
ครับ
มาเป็น เก้าสิบหก เยน
ครับผม
นะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็ทรงตัวแล้วก็ค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆ
อาใช่
พอปีที่แล้วเดือนตุลาคมเขาประกาศครั้งที่สอง
ๆครับ
ด้วยวงเงินที่ใหญ่ขึ้น
อืม
ตัวค่าเงินเยนเนี่ยครับก็อ่อนค่าไปจนถึง หนึ่งร้อย สิบสอง เยนต่อ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับแล้วมาถึงตอนนี้เนี่ยก็ประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เยนต่อดอลลาร์ละ
ครับ
เราจะเห็นได้ว่าค่าเงินเยนเนี่ยอ่อนค่าลงมาเรื่อยๆ
อืม
ซึ่งในการอ่อนค่านี้อะไรเกิดขึ้นครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ประเทศญี่ปุ่นทั้งประเทศโดยรวมเนี่ย competitive ขึ้น
ครับ
หมายความว่าแข่ง แข่งขันได้ดีขึ้น
สินค้าและบริการถูกลงโดยเปรียบเทียบ
ใช่ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยผมเคยอยู่ญี่ปุ่นอยู่สี่ปีนะครับสมัยก่อนเนี่ย
ครับ ครับ
ตอนแรกเราก็ชอบนะผลิตภัณฑ์ของญี่ปุ่นแต่มันแพงมาก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าหากว่าอยากจะได้ของถูกเนี่ยต้องซื้อของ import
อ่า
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนไปละ
ครับ
เราสังเกตไหมฮะว่าเพื่อนฝูงญาติพี่น้องเนี่ยไปเที่ยวญี่ปุ่นกันเยอะมาก
เยอะมากตอนนี้
เยอะมากแล้วหลายๆคนเนี่ยปีหนึ่งไปสองครั้งสามครั้ง
ครับ ครับ
วีซ่าก็ไม่ต้อง
ครับ
แล้วของมันถูกลง
ครับ
<laughs> พอดีลูกชายก็เพิ่งกลับมา
อืม
ซื้อกางเกงยีนมาสองตัวนะครับให้พ่อตัวหนึ่งสองตัวเก้าร้อยเยนคุณบอย
ครับ อืม
ตกตัวหนึ่งร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองแล้วคุณภาพนี่คือแบบใช้ได้เลยนะครับ
โอ้ถูก อืม
อันนี้แสดงถึง competitiveness ของของญี่ปุ่นที่เกิดขึ้นละ
ครับ อันนี้คือเหตุผลเลย ครับ ครับ
ทีนี้เรามาดูต่อนะครับว่าไอ้ตัวไอ้ความแข่งขันได้เนี่ยแล้วทำให้เราไปซื้อของเขาเราไปเที่ยวประเทศเขามากขึ้นเนี่ยอันนี้เราเห็นแต่ประเทศไทยแต่จริงๆแล้วก็คือไปจากทั่วโลก
ครับ อ่าใช่ครับ
นะครับ ประเด็นถัดไปที่อยากจะชี้ให้เห็นคือมาตรการ คิว อี ของ บี โอ เจ เนี่ยนะครับในสไลด์ที่ผมอยากจะให้ดูตัวเลขนิดหนึ่ง
ครับ
ครั้งหลังที่เดือนตุลาคมที่มีการประกาศเนี่ย
อืม
เพิ่มการอัดฉีดเงินเข้าไปเป็นปีละ แปดสิบ ล้านล้านเยน
ครับ
ปีละนะครับ
อือหือ
โดยที่เงินที่อัดฉีดเข้าไปนี้เนี่ยก็ไปซื้อสินทรัพย์ต่างๆและสินทรัพย์ตรงที่ผมวงไว้เป็นพิเศษเนี่ย
ครับ อ่าฮะ
คือ อี ที เอฟ หุ้นญี่ปุ่นนะครับอี
ครับ
ที เอฟ Exchange Traded Fund เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ามันจะมีเม็ดเงินจาก
เออ
บี โอ เจ เองนะครับเข้าไปปีละ
ไปที่ตลาดหุ้นเลย
เข้าไปที่ตลาดหุ้นปีละ สามล้านล้านเยน
อืม อืม
แต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็มีสินทรัพย์ประเภทอื่นอีกด้วยนะครับ
ครับ
เช่น J-REITs
ครับ
REITs ก็คือ Real Estate Investment Trust ก็คือลักษณะกองทุนคล้ายๆอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับของญี่ปุ่น
ครับผม อืม
แต่นี่วงเงินน้อยหน่อย เก้าหมื่น
อ่าฮะ
ล้านต่อปี
อ่าฮะ
นะครับ ตัวถัดมานี่สิครับ ตัวที่ผมคิดว่าสำคัญมากอาจจะที่สุด
ครับ
ก็คือเข้าไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลปีละ แปดสิบ ล้านล้านเยน
โอ้โหมหาศาล
นะครับ แล้วก็มีหุ้นกู้อีกมี
ครับ
commercial paper
ครับ
ทีนี้ที่ผมเชื่อว่าสำคัญมากต่อเรื่องของตลาดทุนโดยเฉพาะยิ่งตลาดหุ้นก็คือตัวพันธบัตรและตัวหุ้นโดยตรง
ครับ ครับ
ทำไมพันธบัตรจึงสำคัญต่อตลาดหุ้น ก็เพราะว่าเวลาที่เขาเข้าไปซื้อพันธบัตรเนี่ยครับก็จะทำให้bond
อืม
yield เนี่ยมันต่ำนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ย
ครับ
เจ จี บี สิบ ปี Japan Government Bond สิบ ปีนะครับ yield อยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับซึ่งต่ำมาก
พอต่ำลง
อ พอต่ำลงปั๊บก็แปลว่าถ้าหากว่าท่าน นักลงทุนชาวญี่ปุ่นมีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง
ครับ
ฝากธนาคารก็ใกล้ศูนย์อยู่แล้วซื้อพันธบัตรก็ได้
ครับ
ศูนย์จุด สี่
อืม
ถ้าไปซื้อหุ้นแล้วได้เงินปันผลสักเปอร์เซ็นต์กว่า
ก็น่าสนใจแล้ว
แล้วมีโอกาสของการเติบโตมันก็จะน่าสนใจ
เงินก็จะไหลมาตลาดหุ้น
เพราะนั้นมันก็จะทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยสามารถมี valuation ในระดับของ
ครับ
พี อี หรือ dividend yield ที่ พี อี ที่สูงหน่อยหรือ dividend yield ที่ต่ำหน่อยได้
ครับ
ครับนี่ก็เป็นภาพใหญ่ๆของเรื่องของตัว
อืม
คิว อี
คิว อี
ทีนี้คำถามที่สำคัญของ คิว อี ก็คือ แล้วมันจะอยู่นานแค่ไหนจะเลิกเมื่อไหร่ถูกไหมครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ซึ่งทางญี่ปุ่นเองเขาก็พูดไว้ชัดว่าเป้าหมายเขาก็คือเขาต้องการให้
ครับ
inflation เนี่ยหรืออัตราเงินเฟ้อไปอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับขณะนี้มันประมาณศูนย์เพราะฉะนั้น
อืม
เรื่องนี้เนี่ยยังยังไปอีกพอสมควรนะครับอันนี้ก็เป็น
ยังอีกไกล ครับ ครับ อันนี้คือนโยบายการเงิน
อ่าใช่ครับทีนี้ในอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องนโยบายภาษี
ครับ ครับ
นะครับเรื่องภาษีเนี่ยมันก็มีทั้งบวกทั้งลบนะฮะเพราะว่าภาษีเก็บมากหน่อยก็เป็นรายได้ของรัฐใช่ไหมครับแล้วก็แต่ว่าถ้าหากว่าการเก็บนั้นเนี่ยมีการให้ลดหย่อนอะไรบ้างก็จะเป็นประโยชน์ทีนี้ผมจะให้ดูนิดหนึ่ง
ครับผม ครับ
เรื่องแรกเนี่ยคือเรื่องของภาษีขายหรือ แวต นั่นเองนะครับของญี่ปุ่น
อืม
ซึ่งรัฐบาลนี้ก็ได้ขึ้นมาละครั้งหนึ่ง
ครับ
จาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดเปอร์เซ็นต์เมื่อสองปีก่อนนะครับ
อ่าฮะ อืม
ซึ่งมันก็ส่งผลกระทบครับ
ใช่
แต่ว่าหลังจากกระทบไปนิดหน่อยแล้วมันก็กลับคืนดีขึ้นมา
ครับ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งซึ่งเขาพยายามหลีกเลี่ยงก็คือการขึ้นครั้งที่สอง
อ่า
จากเดิมที่จะขึ้นปีนี้ เขาเลื่อนไปเลยสองปีไปเป็นเมษาปีสิบเจ็ดก็จะทำให้ผลกระทบมันน้อยลงนะครับแล้วก็ประเด็นถัดไปนะครับภาษีเงินได้นิติบุคคล
ครับ ครับ
เขามีเป้าหมายที่จะลดลงจาก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปสู่ระดับที่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
มาถึงตอนนี้เขาก็ทำมาพอสมควรละไปอยู่ที่ประมาณสามสิบสามเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ สามสิบสาม
ละอันนี้ก็เป็นเป็นประโยชน์เพราะว่าพอภาษีนิติบุคคลลดลงเนี่ย
อืม ครับ
net profit ของบริษัทก็จะดีขึ้น
ครับผม
นะครับและเรื่องสุดท้ายครับ นิซ่าหรือนิปปอง ไอ เอ เอส นะครับ ไอ เอส เอ เนี่ยนะครับเขาเลียนแบบของอังกฤษที่มีการให้ เงินที่มาลงทุนในลักษณะที่ ประหยัดภาษีได้
ครับ
แล้วเงินเหล่านี้เนี่ยสามารถไปลงทุนในพวกหุ้นและกองทุนรวมนะครับอันนี้ให้กว้าง
อ๋อ ครับ
แล้วก็ไม่เกินหนึ่งล้านเยนต่อปีแล้วก็รวมไม่เกินห้าล้านเนี่ยถือครองห้าปี
ครับ อืม อืม
ก็จะคล้ายๆ Impact ก็จะคล้ายๆ แอล ที เอฟ ของบ้านเราแต่ว่าประเทศเขาร้อยกว่าล้านคน
ใช่ครับใช่ครับ โอ้โห
แล้วมีรายได้เยอะ
เยอะแยะ
แล้วตอนนี้เนี่ยเขามีนโยบายเพิ่มเติมขึ้นมาผมจำไม่ได้เขาเรียกว่า Youth NISA หรือ Young NISA นะครับก็คือเขาให้โอกาสพวกคุณพ่อคุณแม่หรือคุณปู่คุณย่าเนี่ยซื้อนิซ่าให้ลูกให้หลานได้
ครับ
แล้วก็ตอนโตเขาอาจจะสักยี่สิบมั้งครับแล้วค่อยเอาเงินไปใช้แล้วก็ไปลดหย่อนภาษีได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เกิด
แล้วไปลดหย่อนได้ ครับ โอ้
supply ของเงินที่เข้าไปสู่
ครับ ครับ
ระบบมากขึ้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเรียนมาในชั้นต้นนี้ก็คือว่าเรื่องของปริมาณเงินทั้งจาก
ครับ
ตัว บี โอ เจ เองจาก Government Pension Fund ซึ่งจะอัดฉีดเข้าไปรวมทั้งมาตรการภาษีก็จะทำให้
ครับ
flow ของเงินเข้าไปค่อนข้างดี
อืมอันนี้คือหลากหลายเหตุผลว่าทำไมญี่ปุ่นถึงเป็นตลาดที่น่าสนใจทั้งเรื่องของเศรษฐกิจทั้งเรื่องของตลาดหุ้นนะครับซึ่งคุณผู้ชมถ้าสนใจเพิ่มเติมเนี่ยโทรไปขอรายละเอียดนะครับว่าญี่ปุ่นน่าสนใจอย่างไรที่หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งเจ็ดสองห้าได้แต่ช่วงหน้าครับเราจะมาขยายความกันต่อกับทางดรนะครับว่าแล้วการไปลงทุนในตลาดหุ้นญี่ปุ่นนี้ต้องทำอย่างไรบ้างน่าสนใจอย่างไรบ้างช่วงนี้พักกันก่อนครับ
ครับ
พ่อครับ
หืม
ป่าเป็นยังไงอะครับ
ป่าก็เป็นจุดเริ่มต้นของทุกชีวิต
อ๋อ
มีต้นไม้น้อยใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา เป็นแหล่งต้นน้ำ แหล่งอาหาร และคอยผลิตอากาศบริสุทธิ์ เที่ยวป่าไปถึงไหนแล้วลูก เรื่องเล่าจากป่ากำลังจะเกิดขึ้นจริง ป่าในกรุงครั้งแรกของป่านิเวศ แหล่งเรียนรู้และปอดแห่งใหม่ของคนเมือง
ตั้งแต่ลืมตาตื่นจวบจนเวลาเข้านอน ชีวิตของเราล้วนรายล้อมด้วยเคมีภัณฑ์มากมายนานับประการ ยิ่งโลกก้าวไกลเท่าไหร่วิถีชีวิตของผู้คน ยิ่งต้องการความสะดวกสบายมากขึ้นเท่านั้น พี ที ที Global Chemical หนึ่งในผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์ภูมิใจที่มีส่วนร่วมสร้างสรรค์และเพิ่มพูนคุณภาพชีวิตไม่รู้จบ
ตอนที่ผมเริ่มต้นทำธุรกิจก็อายุยังไม่ถึง สามสิบ ด้วยซ้ำนะครับ มันเคว้งที่สุด เรื่องกู้แบงก์เป็นเรื่องยากมาก เอส ซี บี เขามองเราที่สมองครับ มืออาชีพมาก เป็นนักวิเคราะห์ชั้นเลิศ จากวันที่เราได้สินเชื่อมาก้อนหนึ่งเราก็เหมือนมีกระสุนยิงปุ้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 งธุรกิจมันโตขึ้น หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันคือการติด speed เข้าเส้นชัยครับ ผมเก่งเรื่องจักรยาน เอส ซี บี เก่งเรื่องเงินครับ
คว้าโอกาสสำหรับ เอส เอ็ม อี ที่ เอส ซี บี กว่า หนึ่งพันสองร้อย สาขา คุณกล้าคิด ไทยพาณิชย์ก็กล้าให้
รองเท้าคู่นั้นนะเซลหกสิบเปอร์เซ็นต์พันกว่าบาทเองแต่ฉันว่าต้องรีบไปนะไม่งั้นเดี๋ยวมันหมดอ่ะ ใช่เจอกันรีบมานะ เฮ้ย
การช่วยชีวิตคนง่ายนิดเดียว ร่วมบริจาคเพื่อสถาบันการแพทย์สยามินทราธิราชเพื่อคนไทยทุกคน ศิริราชเก้ามงคล
เรากลับมาติดตามรายการรวยหุ้นกันต่อนะครับ วันนี้เราพูดคุยกันเกี่ยวกับประเด็นการไปลงทุนในตลาดญี่ปุ่นนะครับ เมื่อสักครู่เราก็พูดถึงนโยบายการเงินนโยบายการคลังมาตรการทางด้านภาษีที่ทำให้ตลาดญี่ปุ่นนั้นน่าสนใจ
อืม อืม
แล้วในเชิงของ อาร์ โอ อี ล่ะครับที่ดรบอกว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่น
อืม
อันนี้เป็นยังไงบ้าง
ใช่ใช่ครับเราต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทญี่ปุ่นแม้จะดีมีผลิตภัณฑ์ดีๆเนี่ยแต่ต้องยอมรับว่าอาร์
ครับ
โอ อี เขาค่อนข้างต่ำในอดีตอาจจะเห็นแบบ
อืม
เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เนี่ยมาอยู่ที่ประมาณสัก
ครับ
แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับซึ่งถ้ามาเทียบกับของเราก็ยังถือว่าต่ำอยู่
อืม
อย่างของของเราเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับของ
ครับ
เอส แอนด์ พี จะอยู่ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ อี นะครับ
อ่าฮะ
อ่าซึ่ง ทำไมเป็นอย่างนั้น
ครับ
เหตุผลที่สำคัญก็คือบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยมักจะถือเงินสดไว้เยอะมากและจ่ายปันผลออกมาน้อย
อืม อ่าฮะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางภาคประชาสังคมรวมทั้งนักลงทุนสถาบันทั้งรัฐบาลเองเนี่ยพยายามผลักดันให้บริษัทเนี่ยสนใจผู้ถือหุ้นมากขึ้น
ครับ อืม
แล้วมีมาตรการผมยกตัวอย่างกันแล้วกันนะครับว่าถ้าสมมุติว่าต่อไปเนี่ยบริษัทไหนที่
ครับ
อาร์ โอ อี ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ติดต่อกันเกิน ห้าปีเนี่ยเขาจะกดดันให้โหวตให้ตัว
ครับ
directors คณะกรรมการต่างๆเนี่ยต้องลาออกอย่างนี้เป็นต้น
อ๋อครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราเชื่อได้ว่าลักษณะของทิศทางของการกดดันอย่างนี้เนี่ยจะทำให้บริษัทต่างๆเนี่ยตั้งใจมากขึ้นที่จะใช้เม็ดเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยอย่างมีคุณค่าที่สุด
ครับ อืม
รวมทั้งเขามีการพัฒนาในเรื่องของ ซี จี เรื่องของ Stewardship Code
ครับ
ซึ่งจะทำให้ทั้งตัวคณะกรรมการเองทั้งตัวผู้จัดการกองทุนต่างๆเนี่ยเข้าไปร่วมกันรับผิดชอบมากขึ้น
อืม ครับ
มีดัชนีใหม่ดัชนีเรียกว่า เจ พี อี เอ็กซ์ Nikkei Index สี่ร้อย เป็นดัชนีที่คำนึงถึง อาร์ โอ อี ในการ เลือกหุ้นด้วย
อ๋อเพราะฉะนั้นแนวโน้มก็น่าจะเพิ่มขึ้น
นะครับ แนวโน้มเนี่ยคือบริษัทเนี่ยจะต้องดีขึ้น
ครับ
ทั้งเรื่องของการจ่ายปันผลที่มากขึ้นรวมทั้งนโยบายในการซื้อหุ้นคืนบ้าง
อืม
นะครับประเด็นถัดไปที่ผมคิดว่านักลงทุนคงอยากจะรู้แหละว่าเอ๊ะถ้าเข้าไปลงทุนในญี่ปุ่นเนี่ยหน้าตามจะเป็นยังไงผมพูดไว้เลยว่ากองทุนที่บลจ.ทหารไทยเลือกมาเนี่ยก็คือเราจะฟีดเข้าไปใน
ครับ ครับ
อี ที เอฟ นิเค สองสองห้า ของโนมุระบริษัทหลักทรัพย์อันดับหนึ่งของเขานะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งลองดูตัวอย่างของโลโก้ของบริษัทเหล่านี้ดูนะครับ
อ่าฮะ
ว่านี่เป็นบริษัทที่พวกเราใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาอยู่หรือไม่
อืม
ท่านเชื่อใจในบริษัทเหล่านี้หรือไม่นะครับ
ครับ
ซึ่งก็จะมีอย่างธุรกิจรถยนต์อย่างเช่นพวก Toyota Honda Nissan อย่างนี้นะครับ
อ๋อ คุ้นทั้งนั้นเลย ครับ
แล้วก็พวกธุรกิจเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับซึ่งชื่อเหล่านี้เราก็คุ้นเคยทางซ้ายมือล่างเนี่ยก็เป็นพวกบริษัทยานะครับอย่างทาเคดะนี่ก็จะเชี่ยวชาญพวกยาเบาหวานอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ครับ ครับ อืม
นะครับไอ้ตรงกลางล่างเนี่ยครับบางคนอาจจะ
อ่าฮะ
พอเห็น เซเว่น อีเลฟเว่น คงรู้นะครับนี่คือ
ครับ
เซเว่น อีเลฟเว่น ที่ใหญ่ที่สุดในโลกของญี่ปุ่น
ครับ ครับ
ไอ้ตรงซ้ายมือบนเนี่ยครับ
อ่า
ของ retail นะฮะ fast retailing ส่วนใหญ่จะไม่รู้จักชื่อบริษัทนี้
ครับ ผมผมผมใส่ผลิตภัณฑ์เขาอยู่
แต่ว่าใส่เสื้อผ้าแสดงว่าคุณบอยรู้จักก็คือบริษัท
ใช่ครับ อ่า ยูนิโคล
Uniqlo ใช่
ครับ
แล้วเขาเป็น fast retailing จริงๆแล้วก็ขยายเร็วมากนะครับแล้วตัวล่างสุดก็คืออิเซตัน
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ทาง banking ของเขาเนี่ยมิซูโฮ เอ็ม ยู เอฟ จี ซึ่งก็คือบริษัทที่มาซื้อ แบงก์กรุงศรีไป เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นั่นเอง
ก็เป็นบริษัทใหญ่
อ่าเป็นบริษัทใหญ่
อืม มีความมั่นคง
ใช่ใช่ครับ
growth ก็น่าน่าจะน่าสนใจ
ใช่ใช่ครับนี่เป็นบริษัทที่น่าสนใจประเด็นถัดไปซึ่งผมก็อดที่จะพูดถึงไม่ได้ก็คือเรื่อง
ครับ
valuation
ครับ
นี่ valuation เนี่ยตัว พี อี ของญี่ปุ่นถือว่า ไม่ต่ำถ้าเทียบกับภูมิภาคอื่นๆ เพราะว่าพี
อ่าฮะ
อี เขาอยู่ประมาณสัก สิบเก้า เท่ากว่า
อืม
นะครับแต่เนื่องจากว่า bond yield เขาอยู่แค่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
ดังนั้นเองการเทียบหุ้นกับบอนด์ของเขาเนี่ยจึงยังคงมีความน่าสนใจอยู่ผมมีสไลด์นะครับว่าถ้าเอาเอา
ครับ อืม ฮะ
earning yield คือเอากำไรหารด้วยราคาของหุ้น
ครับ ครับ
เฉลี่ย แล้วลบด้วย yield ของพันธบัตรเนี่ยของญี่ปุ่นยังอยู่ประมาณสัก
ครับ
สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งสูงกว่า เอ็ม เอส ซี ไอ World สูงกว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ของอเมริกา แล้วก็สูงกว่า เอ็ม เอส ซี ไอ ของยุโรปนะครับ
อ๋อฮะ
จะต่ำกว่าก็คือต่ำกว่า Asia ex Japan ซึ่งเราก็ได้มาคุยให้ฟังในรอบที่ผ่านๆมา
ครับครับ ครับ
แล้วก็สูงสูงและน่าสนใจกว่าของตลาดหุ้นไทยด้วยพอสมควร
แหม ตลาดหุ้นไทยดูจะ
<laughs> ของของไทยเนี่ยค่อนข้างตอนนี้ พี อี ก็ก็ขึ้นไปสูงพอสมควร
ครับ
แล้ว bond yield ของเราก็ยังสูงอยู่คือประมาณสัก
ครับ
สองจุดหก สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมฮะ
ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงควรกระจายไปยังต่างประเทศบ้างญี่ปุ่นก็เป็นตลาดที่น่าสนใจ
อ่า สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ครับใช่ ใช่ครับแล้วก็กองทุนตอนนี้ที่เราออกอ่าตอนนี้เรามีกองทุนเปิดนะฮะซื้อขายได้ทุกวัน
อืม ครับ
และขณะนี้ฮะตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันศุกร์นี้เรายังเปิด ตัว ที เอ็ม บี Japan Trigger แปด วงเล็บสี่นะครับนี่เป็นกองที่สี่แล้วเราก็ trig ไปสามกอง
อืม ครับ
นะครับในช่วงปีหนึ่งที่ผ่านมานี้นะครับขายวันที่สองถึงห้านะฮะสัปดาห์นี้เอง
ครับ
นะครับแล้วก็เงื่อนไข แปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือว่าเราตั้งเป้าหมายปิดกองที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
ถ้าได้ สี่เปอร์เซ็นต์ แรกเราก็จะขายหน่วยคืนก่อนแล้วก็ถ้าหากว่าครบ
ครับ
แปดเปอร์เซ็นต์ ก็จะปิดกองแล้วก็คืนเงินให้ผู้ลงทุนนะครับ
อืมครับ สามกองที่ผ่านมาของ Trigger ญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อก็ trig ไปในเวลาอันค่อนข้างรวดเร็วนะครับในช่วงแค่ประมาณไม่ถึงปีที่ผ่านมานะครับก็นักลงทุนก็ได้ผลตอบแทนตามเป้าหมายที่วางไว้
อืม ครับ อืม
นะครับแต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นเราก็ต้องบอกว่าการลงทุนเนี่ยมันก็มีความไม่แน่นอนมีความเสี่ยงของมัน
ครับ ครับ
นักลงทุนแม้ว่ากองของเราเนี่ยจะตั้งเป้าหมาย แปดเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งปีแล้วเราก็หวังใจว่าจะจะ
อืม ครับ
trig นะครับแต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่
ครับ
trig เนี่ยก็จะกลายเป็นกองเปิด
อืม อืม
นักลงทุนสามารถจะเอาเงินออกได้
ครับ
แต่ถ้าไม่เอาเงินออกเราจะบริหารให้ต่อไปจนมันมัน trig ได้เป้าหมาย แปดเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับ
ครับ ถ้าสนใจก็เช่นเคยนะครับ ลองติดต่อไปที่ หนึ่งเจ็ดสองห้า หรือว่าสอบถามได้ที่ธนาคารทหารไทยทุกสาขานะครับ เข้าไปดูในเว็บไซต์ก็ได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม บี เอ เอ็ม ดอท คอม นะครับ มีเจ้าหน้าที่มีทีมงานที่ หนึ่งเจ็ดสองห้า พร้อมจะตอบคำถามให้กับคุณผู้ชมนะครับ ทิ้งท้ายก่อนจากกันครับ มีงานสัมมนามาประชาสัมพันธ์นะครับ ท่านที่สนใจลงทุนทั้งในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดอนุพันธ์นะครับ มีงานสัมมนาจับทิศลงทุนหุ้นอนุพันธ์ไตรมาสสามนะครับ งานจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกานะครับ ณ หอประชุมศาสตราจารย์สังเวียนอินทรวิชัย ชั้นสาม อาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ เนื้อหานี่ช่วงเช้าก็จะเป็นคุณนครจากไอรานะครับ มาแนะนำเคล็ดลับการใช้เทคนิคในการลงทุนในตลาดหุ้นนะครับ ในช่วง Technical Analysis รู้เอาไว้ไม่ติดดอยนะครับ รวมไปถึงการสร้างพอร์ตหุ้น ให้สวยด้วยการใช้ futures แล้วก็ option นะครับ อันนี้เป็นภาคบ่ายกับคุณเตชธร ล่าอุดมสุขนะครับ งานนี้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วท่านที่เป็นมือใหม่ที่เปิดบัญชีหุ้นอนุพันธ์ภายในงานก็จะมีของที่ระลึกนะครับ มอบให้ด้วยนะครับ ท่านที่สนใจก็ลงทะเบียนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อี ที ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับที่ ศูนย์ สอง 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 เก้า สอง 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 นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทางด้านดรสมจินเป็นอย่างมากที่มาให้ความรู้กับเรานะครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
ในวันต่อๆไปนะครับ รายการของเรายังคงมีประเด็นเรื่องของการลงทุนที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชม วันนี้เวลาหมดแล้วครับ ผมดรสมจินและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ